สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจนะ วันนี้รับอีกหนึ่งคันนะครับ Ford Ranger คันนี้ยกสไลด์มานะครับ อาการคือสตาร์ทติดแล้วดับ ติดแล้วดับเบื้องต้นนะฮะเช็คโค้ดติดโค้ดพวก อ่าเซนเซอร์นะ ckp GMP นะฮะ ขึ้นมาทั้งสองตัวเลยนะจัดการเปลี่ยนให้นะคันนี้วิ่งมาประมาณ สามแสนกว่ากิโลแล้วนะครับ นี่นะ ซองอะไรชิ้นส่วนอะไรทีมงานใส่เข้าไปแล้วนะครับ เน้นแท้อย่างเดียวนะครับ Ford Ranger อย่าไปใช้ของเทียบนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้ หัวฉีดมีปัญหานะครับปลาย บิด เห็นไหมครับนี่บิดเบี้ยวผิดรูปนะฮะ หัวฉีดฉีดไม่ดีด้วยนะฮะคันนี้เดี๋ยวเรา จัดการนะครับเปลี่ยนปลายหัวฉีดให้อีกหนึ่งชุดนะครับ นี่เรามาดูตรงปลายหัวฉีดตัวที่ เสียนะเห็นไหม เห็นชัดเจนนะ ของใหม่ตัวซ้ายมือนะครับของที่ไม่ดีคือตัวขวามือตรงนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวเราจัดการแล้วก็ประกอบให้ใหม่นะครับ แล้วก็ตวงน้ำมันนะฮะ ปรับค่าไฟให้ด้วยนะแล้วก็นำไปใส่บนรถนะครับสามหัวนี่เราทำเสร็จแล้วนะเหลือหัวสุดท้ายนะครับจะตวงน้ำมันนะครับนี่แล้วก็จะมีเครื่องเทสนะมาตรฐานนะครับ มาตรฐานเลยใช้การได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าทำไม่จบจบทุกคันนะครับนี่เราก็ตวงน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับปรับค่าไฟนะก่อนนำไปใส่นะครับเราตามนะคันนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ อย่างนี้ แหวนรองหัวฉีดนะต้องใช้แท้เท่านั้นนะครับไม่งั้นรั่วนะครับรั่วก็จะมีปัญหาตามมาอีกนะ ตอนเช้าสตาร์ทควันขาวก็เป็นได้นะครับแล้วก็น้ำมันหายเร็วก็เป็นได้นะครับระวังให้ดีนะครับ ให้ทีมงานเราประกอบ
รถน้ำมันหมดถังก็เหมือนกัน
นะ ดู กองโคล่าเปื่อยนะผมแนะนำเปลี่ยนทุกหมื่นโลเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ดูอยู่นะครับเดี๋ยวเสียดายนะ เดี๋ยวหัวฉีดพังเรื่องใหญ่นะครับ นี่ กองเปื่อย ต่อไปแล้วก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ ต้องไล่น้ำมันก่อนนะ ปิดเปิดไหม เดี๋ยว
ปิดเปิดไหม
เสียบเลยครับ รอ รอมันหยด อ่าหยดแล้ว หยดแล้วก็เสียบ อ่ะโอเค เอาสตาร์ทดิครับ ออกมาทำไมอ่ะ
ยังไม่ติดหรอกว่า
สตาร์ทสตาร์ท
เอาเหยียดขาขึ้นหรือเปล่า
เอา
เอา
ติดแล้วนะครับ แต่ต้องเลี้ยงคันเร่งไว้หน่อยนึงนะฮะ เลี้ยงคันเร่งไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะดับ พอดับก็ต้องไล่น้ำมันใหม่ทำตามสูตรนะครับ เอาดับ ดับไปแล้วก็ต้องไล่น้ำมันใหม่
เดี๋ยวนะ
อืม ทดสอบ แบตหมด แบตไม่พอ
ไม่ห้าว
เสร็จแล้วเลี้ยงคันเร่งไว้หน่อย อ่าได้แล้วได้แล้วนะครับ สตาร์ทขึ้นมาจะไม่เขย่านะครับ เดี๋ยวก็นิ่งเดี๋ยวก็นิ่ง นี่เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวรันไว้ก่อนสักพักเดี๋ยวออกไปวิ่งทดสอบนะครับ
ออกตัวแบบไหนที
ก่อนนะคันนี้คือเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดมานะยกสไลด์มานะครับ เราทำติดขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวต้องออกไปวิ่งก่อนนะครับ การวิเคราะห์งานเป็นสิ่งสำคัญนะหนึ่งใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะแล้วก็ซ่อมตามโค้ดที่ติดขึ้นมานะครับจบแน่นอนทุกคันนะ การ รู้ได้ไงว่าหัวฉีดใช้ได้ไม่ได้นะคือหนึ่งเลยตอนเราสตาร์ทขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยนะครับ ถ้าใช้ไม่ได้หัวฉีดเครื่องยนต์จะเขย่านะครับ อันนั้นคือใช้ไม่ได้เช็คหัวฉีดใหม่เลยนะอันนี้เราสตาร์ทขึ้นมา run ไปสักพักหนึ่งเครื่องยนต์เดินนิ่งนะแสดงว่าหัวฉีด ได้ค่ามาตรฐานนะครับแล้วก็ ใช้งานได้ปกติแล้วต้องวิ่งก่อนนะครับวิ่งทดสอบก่อนคือหนึ่ง เวลาเราเร่ง ออกไปนะครับ มีเสียงเคกไหมนะครับหรือว่าดังแก๊กเนี่ยคือเสียงเคกนะ แล้วคนหนักๆนะ ช่วง แปดสิบไปร้อยเนี่ย ความเร็วนะ มีเสียงแก๊กไหมนะครับ ถ้าไม่มีผ่านนะ ออกตัวนะครับดังแก๊กไม่ผ่าน กดคันเร่งแซงนะฮะ ใช้รอบสูงๆดังแก๊กไม่ผ่านนะครับการซ่อมหัวฉีด ต้องออกมาวิ่งประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ออกตัวเบาๆนะครับ ตัวเกียร์หนึ่ง เกียร์สองนะ ผ่านนะครับ ไม่มีเสียง แล้วก็อัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะไฟเด้งไฟโชว์ไหมนะครับ การซ่อมรถก็จะประมาณนี้นะ กดดีเลยนะครับ คันนี้ วิ่ง smooth เลยนะเร่งแซงได้ดังใจวิ่งปูดปาดเลยนะครับคันนี้ทำหัวฉีดใหม่นะครับ พร้อมส่งแล้วนะสำหรับ Ford Ranger คันนี้ อาการมาหนึ่งสตาร์ทไม่ติดนะครับสองทำหัวฉีดนะครับ นะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์นะ ใช่ก็ช่วยกดแชร์นะครับ แล้วก็ ติดตามทาง Facebook นะฮะ ทางช่อง Facebook แล้วก็ อ่า YouTube นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะช่อง ชื่อช่องว่า อู่แง้เจริญการช่างนะครับติดตามได้นะทั้งสอง แพลตฟอร์มนะทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม